มันอยู่ได้เป็นเดือน
เออเดือน พ่ออยู่ได้เป็นเดือนป่ะ
ฮะ
น้ำพริกอะ
โอ้ยผมกินได้ตลอดอะน้ำพริกอะ
เหมือนกันอะไม่ได้เลยนะ
ไม่เผ็ดนะ
ครับ
ไม่ไม่
โอ้ถ้าไม่เผ็ดจะกินแป๊บเดียวก็หมดแล้วแม่
นั่นน่ะสิ กินเป็น
<laughs> ท้องโป๊ก
กินเป็นกับข้าวเลยเนาะ
อืม
นี่เหมือนกันอะบางทีมันมี
ชอบรสหวานก็แบบเนี้ยผมอะ
ใช่ใช่ใช่อร่อย
เห็นไหม
รสหวานทานง่ายแม่
แม่ก็ชอบแบบนี้หน่อยนึงนะแต่มีรสจัดหน่อยแต่เผ็ดมากก็ไม่ไหว นี่ก็ยังกินมากับรสอ่ะมันเหมือนว่าอะไรนะมันไม่ย่อยอ่ะ
อืม เผ็ดจัดก็แสบท้องอีก
มันไม่ย่อยมันเป็นจุดๆท้อง อย่าลืมพาใจแอนไปเที่ยวนะ
ครับ
เพราะอย่าลืมนะถ้าเกิด เหนื่อยถ้าเกิดไม่ไหวเนี่ยไปฝากแม่ได้
ครับ
ไม่รักใจแอนมันอ่ะมันเห็นแล้วมันหน้าตามันน่าสงสาร
<laughs>
มันหล่อจริง
หล่อ
หล่อกว่าพี่โอ
หล่อกว่าลิโออีกอ่ะ
รอมาริโออีกอะ
จริงๆนะแต่พูดถึงว่าลูกเราอ่ะถึงว่าไม่หล่อเราก็รักใช่ไหม แต่ใช่มันหน้าตามันน่ารักอยู่แล้วอ่ะ แต่ถ้าพูดบอกว่าอุ้ย มัน มันน่ารักใครจะเออใครใครใครก็อยากได้นะก็จริงแต่เราก็ต้องดูด้วยว่าจะให้ใครใช่ปะล่ะ
ครับ
<laughs> เอาไปเราก็ไม่รู้เขาจะเลี้ยงยังไง <laughs> เอาอยู่ไหมด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้ก็ไม่ได้ว่าตัวเองเก่งหรอกนะแต่ก็ เราก็ต้องควบคุมอ่ะไม่ใช่ว่าปล่อยสเปะสปะไล่ฟัดกันอันนี้อันนี้น้ำอะไรเนี่ยโอ้ย
น้ำคลองนี่ครับ
ไม่ฟองฟองมาจากไหน
มาจากภูเขาอีกทีครับ <laughs> มันแรงมันเลยซัดตลิ่งพังเลย
อ๋อโอ้ย มันเหมือน
เนี่ยมาทางนี้ครับ
มันเหมือนน้ำปิงน้ำอะไรนะ
ครับ
ใช่ไปอยู่ไม่ได้นะลูกนะล่ำลาพ่อสนุก
<laughs>
ไม่มากเดี๋ยวพ่อน้ำตา
พ่อมันน้ำตาซึมอยู่แล้วแหละ
จะไหลนะ
พอจะร้องไห้เลย
เลี้ยงมากับมือ
ขนาดขนาดหมาจันตูนเนี่ยไม่ใช่หมาตัวเองยังเห็นพ่อแอบร้องเลย
<laughs>
มันต้องมันมากเลย
คุณลูฟี่เหรอ่ะ
เห็นแป๊บๆอะไรวะ วันนั้นยังเห็นป่วยอยู่เลย
ไม่ไม่
ทำไมลูกจะไปไหนลูก ฮะ
มันกอดมันกอดมันกอด
กอดโอ้ยวันพ่อลูก แม่ก็รักเหมือนกันลูกแม่ก็รักเหมือนกัน
เอาขามากอด แม่นกก็รักรักไส้
เออคุณแม่ก็รักรักไส้ลูก แม่นกรักรักไส้แต่แม่นกสงสารใจแอนใจแอนมันเจออะไรมาเยอะ
โอ้ เยอะจริง <laughs> ตัวนั้น ว่าว่ามันจะนิ่งได้นะมันเยอะจริงเนี่ย
มันแบบ ตั้งแต่ ตั้งแต่ที่ที่เขาเป็นข่าวอ่ะเราไม่ได้โทษเขาเลยนะเราแบบ
ครับ
ไม่รู้นะเรารู้สึกสงสารเขาเลยอ่ะ
ครับ
เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์เป็นยังไงเนาะแต่คือ
ครับอันนั้นเราไม่รู้เลย
หมาก็คือหมาไง
ใช่ครับหมามันก็คือหมาแม่
คนยังฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่ากันเองเลย หมามันจะรู้อะไรใช่ป่ะแต่ทีนี้แบบมันเหมือนเขาเขาชีวิตเขาน่าสงสารนะดู
ครับมันก็ไม่มีใครไม่มีญาติที่ไหน <laughs> หมดแล้ว
เห็นแล้วแบบอุ้ยทำไมหมาเจ๊แอนทำไมเกิดมาหน้าตาดีแต่ทำไมมีกรรมอย่างนี้ ใช่มันยังมีพ่ออยู่เนี่ยแม่เนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวทำตาปีเลย
ใช่อยู่กับแม่นะลูกเนาะ ได้เนาะ ไอ้ ไอ้ไอ้ปังเปามันตะกุย
ไปทางไหนต่อ
เข้าไปจมูก ไปทางไหนต่อ
อ่าขวามือครับ
ขวาทางนี้เออ
ขวายาวยาวไปเลย
เอาไหนบอกว่าหน้าปากซอยเอง
เอ้ยขวายาวไป
ไม่ร้านไม่ไกลอ่ะ
มันไม่ไกลบ้านหรอกมันก็อยู่แค่เนี้ยในเมืองนี่แหละ
เอาเหรอ เหมือนกับแม่อยู่ลำพูนใหม่ๆแหละงงไปหมดเลย
อืม
อย่าอย่าว่าใหม่ๆเลยทุกวันนี้ก็ยังงงอยู่เลย
อ้าว
ขับโผล่มาตรงนี้เอาตรงไหนวะเนี่ยตรงไหนกับบ้านวะ ใหม่ๆเปิด จี พี เอส เข้าทุกวันอ่ะเข้าเข้าอย่างนี้แล้วอ่ะมันเหมือนไม่ไกลไงคนที่เขาอยู่ประจำเขาก็คุ้นเนาะ มันก็ทะลุออกหากันหมดอย่างเงี้ยแต่เราไปอยู่ใหม่ไง บ้านออกทางนั้นออกทางนี้ซ้ายแล้วไปทางไหนวะก่อน เปิด จี พี เอส เอา
เอาลงเอาลงนอนลง
ไอ้ที่ทำไมทำไมจะไม่เปลี่ยน
ตรงไหนเราได้เป็น
ไม่เปลี่ยนเลยเป็นไง
ที่สองที่สอง
เนี่ย ไอ้ที่ว่าเขาขายไอ้
อะไร
อะไรนะไอ้นั่นเยอะๆตรงไหนนะ
อะไรอ่ะ
ไอ้อะโวคาโดอ่ะ
เออเลี้ยวซ้ายไปครับมันน่าจะใช่นะ
มันไกลทางบ้านป่ะ
เนี่ย ข้ามข้ามสะพาน
อำเภอพบพระนะตรงไหน
อ๋อพบพระนู่นนู่นเลยครับ <laughs> ไม่
โอ้
ไม่ต้องขึ้นไปแม่สอดอีกแปดสิบเก้าสิบโล
โอ้เหรอ มันไปนู่นแหละไปซื้อตรงที่บ้านเรานู่นแหละ ไอ้อะไรที่ที่ตลาดอะไรนะที่เรามาซื้อเนี่ยเมื่อกี้
ไม่
ต้องเขียน
มาแล้วก็ยาวเห็นไหมล่ะ พี่คิวแล้วแล้วแม่ อะทำอะไรอยู่เอ้า มารับน้อง คิวสั่ง ไปร้านก็โอ้ยเดี๋ยวก็ชวนแม่กลับบ้านเลยลูกเหนื่อยแล้วลูก ยายยายรู้ได้ไง ยายโทรมา
ใครบอกยาย
เออแม่แม่เห็นเขาพูดกันในเฟซในเขาพูดกันอ่ะไอ้น่าจะเป็นเพื่อนทางเฟซอ่ะเฮ้ยแล้วแม่ก็ไม่ได้โพสต์นะว่าไปรับใครไปอะไรนะ
อืม <laughs> อุตส่าห์ซุ่มมาแล้วนะ
เออ แต่โพสต์ก็แค่ว่าอะไรนะหนีหนีว่าไปเที่ยวอย่างเงี้ย
<laughs> เออ
ไม่ได้บอกนะ แล้วก็เราก็มาเนี่ยเราก็จอดตลาดจะเนี่ยบอกว่า
อ่านคอมเมนต์หรือเปล่ามีคนคอมเมนต์หรือเปล่า
ไม่รู้ยังไม่ได้ดูเลย
น่าจะมีคนคอมเมนต์
ลูกชายก็รู้แล้วได้กลับกลับยังล่ะ
แต่ไม่รู้
ลูกชายบอก รู้แล้วได้กลับยังล่ะบอกเนี้ย บอกว่าคิวคิวมานอนห้องนี้ไหมลูกเมีย ห้องนี้ดูดิได้ทำความสะอาดใหม่เลยแบบเนี้ย บอกให้นอนห้องหมาไงอย่างเงี้ย ห้องหมาที่ไหนยังไม่มีใครนอนเลยแบบเนี้ยหมานอนกับคิวทุกตัวเลยเนี่ย
เออ <laughs> มานอนกับคิวทุกตัวเลยเหรอ
ก็พี่โชคไงก็ต้องเอาออกมานอนพี่โชคชอบขึ้นเตียงนอนพี่เลยไล่ไปนอนอีกห้องนึง
อ๋อ
แล้วทีนี้ปังปังนอนกับพี่ปังปังก็รีโอกาสอีกโอ้ตาย
<laughs>
เอ้าอะไรเนี่ยลูก ปังปังนอนกับพี่เกียว พอน้องไม่เข้าก็ไปลากน้องไปนอนด้วย คิวก็ผูกพันกับหมาไง
ครับ
เขาบอกว่าปีที่แล้วแม่มาเห็นแต่ลีโอกับพี่โชคมาทีนี้เต็มบ้านเลย มันว่าให้ พอแล้วนะแม่พอมันตายแม่ก็ร้องไห้เสียใจ
<laughs> เป็นเป็นทุกคนครับแม่
ก็บอก แต่ก็บอกนะว่าเออแต่ก็ไม่มีมัน มีมันก็ดีนะแม่ก็จะได้มีเพื่อนบอก
ใช่
เขา เด็กเนาะเขาเลี้ยงได้แต่เขาจะมาดูแลเหมือนเราไม่ได้ไง
อ่า ใช่ครับ
ชั่วชั่วครั้งชั่วคราวอะ เล่นได้เที่ยวดูน้องเลยนะก็ที ขำกัน มันก่อนให้มาบ้านเขาไม่ใช่ให้มาหรอก ไอ้ขายไอ้มุกอะไรหมดแล้วไงเขาเราไม่ให้จะกลับบ้านเออรำคาญป้าป้ากลับไปเถอะอย่างเงี้ยของหมดแล้วเมื่อไหร่แม่จะกลับเนี่ยกลับไปเถอะงั้นปล่อยน้องขี้น้องแก้วเลยนะบอกเงี้ยเพราะว่า
อ่า
ไม่ได้ปล่อยมันสเปซปากไงเพราะคือต้องขังแยกอ่ะ
ครับ
ปังปังต้องนอนในห้องพอออกมาไม่ได้เผื่อมันมุดออกมามันหาลิโอแล้วก็ไม่อยู่แล้วก็กลัว
โอ้ยลูกยางไม่นกรั่วนะเนี่ย
จริงเหรอ
เนี่ยน้ำเข้าเนี่ยครับ ด้านหลังเนี่ย
อ๋อยังเลย
นี่ไงตรงกระจกเนี่ย
อ๋อมันมันผุแล้วไม่ได้เปลี่ยนสักทีเนี่ย
อืม
ลูกยางน้ำมัน
มายิงซิลิโคนเนี่ย
อืม
ยิงซิลิโคนก็ได้แม่ ยิงขอบมันนะ
เนี่ยขนาดนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยเนี่ยอะไร
พอกันเลยแม่
ตังไม่มี
<laughs> พอๆกันเลยครับ
มีไปทำ
หมดอายุตั้งนานแล้ว
หมดอายุนานแล้วเนี่ย
อืม
รถจอด โดนแดด
ไม่ค่อยได้ใช้ใช้เดี๋ยวนี้ก็ใช้ไปที่ร้านใกล้ๆกันไงสองกิโลอย่างเงี้ย ขับรถมา ไอ้มันไลน์ไปบอกแม่นะไอ้เกียวมันโทรบอกแม่แม่ไอ้ปังหายผมยังไม่รู้ไปไหน คือเขาขังลีโอไว้ในบ้านก่อนไงปล่อยน้องออกมาขี้มาเยี่ยวในสวนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันปะทะกันเจอกัน แล้วหาน้องไม่เจอจะเอาเข้าบ้านไอ้นั่นก็กลัวพี่มุดเข้าไป แล้วน้องเคยมุดเข้าไปในในซอกต้นไม้อ่ะ มันบอกว่าอะไรฉีดน้ำใส่มันก็ไม่ออกมาจุดไฟเผาดีไหมเนี่ย มันว่านะ จุดไฟเผาน้องดูดิโหดไหม
<laughs> จุดไฟเผาเลยอะ
เออ มันโมโหน้องไม่ออกมาไง
อ่า
มันจะเอาเข้าบ้านไปขี้เบี้ยเสร็จก็จะเอาเข้าบ้านอย่างเงี้ย
อ่า
ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวลีโอมันจะโวยวายมันจะออกมาเดี๋ยวมันเจอกันเดี๋ยวกลัวกัดกันอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ก็ต้องให้เขาระวังเหมือนกัน เดี๋ยวน้องกัดกัน <laughs> ขำมันนั้นมันกัดกันแบบพี่โชคอะ โทรหาแม่แม่อยู่ร้าน แม่ลูกแม่มันกัดกันจะตายแล้วเดี๋ยวแม่รีบมาเลย เอาไม่อยู่แล้วอย่างเงี้ยมันดึงน้องดึงแต่มันเอาไม่อยู่ไงสู้แรงลีโอไม่ได้
<laughs> เออ เออ เรียวแรงเยอะ
ใช่
ออกกำลังกายบ่อยเรียวอ่ะ
พี่โชคเขาก็เล่นในสวนเนี่ยก็คือเวลาเขาจะวิ่งคือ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 เป็นช้างเลยอะ
อืม อ๋อ
สะเทือนเลยอะ บางทีต้นไม้เขาวิ่งชนอะ ตาเตอเป็นแผล ตาเตอเป็นแผลเลยแหละบางที
อืม
โอ๊ยเห็นรูปแล้วดูไม่ได้เลย
<laughs>
ใครไปแคปไม่น้ำตาปืนตาปืน ขายน้ำนี่อ้วนขึ้นเยอะเลยเนี่ย สาย โอ้มีแต่คนอีจ๋าส่งรูปให้ดูใหญ่เลย
มีแต่คนอิจฉา
ใช่ ส่งรูปมาทางแชทใหญ่เลย
<laughs>
ไม่น้องได้กด
บอกว่าอย่าอิจฉาเลยก็มาสิ
นู่นน่ะเดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าตรงกระบะที่ยื่นออกมาน่ะสีขาวอ่ะ นู่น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 ข้างหน้าตรงป้ายสีน้ำเงินน่ะ
ซ้ายมือ
อืม
อ้าวบ้านเราฝนตกเหรอในเมืองฝนไม่ตก
มันมันใกล้กันแค่นี้ โอ้ ยังกระรูปในกล้องแม่เลยทีเนี้ยส่งมาทางแชทกันอะ
เออ เลี้ยวซ้ายเส้นหน้าเลยครับ
ส่งมาทางแชทกันยังกระรูปกล้องแม่อะเต็มเลยอะ
<laughs>
โทรศัพท์มันช้ามันค้าง
อืม
มันกดอะไรบางทีมันไม่ได้เลย
ก็ส่งให้ดูเขาหมั่นไส้
<laughs>
โทรศัพท์ค้างแบบน่ารำคาญมากเลยอยากได้เครื่องใหม่นั่นน่ะตังไม่มี อืม มันมันกดมันจะส่งอะไรทีมันช้ามันค้างเนี่ยเพราะว่ามันมันเต็มหมดแล้วอ่ะ
อ่าฮะ
มันเยอะจัด ไอ เพื่อนยังบอกว่าไอโทรศัพท์เขาไม่มีอะไรหรอกมีแต่หมากับต้นไม้
<laughs>
<laughs> มีแต่หมากับต้นไม้ หมากับต้นไม้ก็เต็มไปหมดแล้วคือเป็นช่วงเป็นช่วงไปเนาะ
คอยคอยคอย
ทำไมลูกทำไม
ปวดอึอันนี้
เอ้าเหรอลูกไม่ได้เหรอ
ยังไม่อึไง
ฮะ
ก็แม่ป้อน <laughs> ป้อนอาหารไป
มันในนี่มัน
<laughs> เลี้ยวขวานะครับ
เหมือนในนี่มันเหมือนเหมือนพี่โชคนะ พี่โชคนะ พี่โชคก็เป็นหมาเมือง เป็นหมาเมือง อุ้ยพี่เขาไม่ได้ตั้งใจจะทำหรอกลูกพี่เขา เล่นกันหยอกกัน
เออมันไปแย่งไม้ไง
อืมเล่นกันมันก็พลาด
ครับมีบ้าง
เขาเล่นกันได้นะไม่ใช่ไม่นี่นะ
เล่นได้เล่นได้
อืม แต่เราจะปล่อยปากเลยก็ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับไม่ได้
เสียว เดี๋ยวเอาไม่อยู่
เพราะว่าถ้ามันกัดกันแล้วมันเสียโฉม
อืมเห็น
ป้องกันไว้ก่อนดีกว่า
เห็นเห็นอะไรนะไม่ได้ทราบปะเป็นไลน์เป็นเม้นในในในไลน์อ่ะ
ครับ
เห็นแวบๆตอนตอนขับรถมาน่ะ
อ่า
เข้าไปแล้วมันก็สัญญาณขาดเป็นช่วงๆแล้วขึ้นเขาเนาะ
อ่า
เห็นเขาบอกว่าอะไรนะ
เป็นห่วงไง
เป็นห่วงอะไรจะดูแลรักไส้ได้ดีไหมบอกอืมนั่นแน่
<laughs> ไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องเป็นห่วง
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกเขาบอกว่าถ้าเกิดให้คน คนอื่นอ่ะ นกก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ นกก็ไม่ได้ว่านกเก่งนะแต่นกก็
รถไฟมันไม่ได้ดื้อขนาดนั้นมันแค่ตอนกินข้าวแค่นั้นแหละ
อืม อืม
แล้วก็ต้องเป็นห่วงมันตอน มันสตาร์ทเพราะว่ามันสตาร์ทแล้ว
อืม
<laughs> ก็เหมือนพี่ลีโอแหละ
อืมแต่ลีโอเขากดตัวอื่นไม่เป็นนะ เก่งกับพี่โชค
เออ
คือตอนเด็กๆอ่ะเขาเล่นกันอ่ะโชคชอบขู่น้อง
อ๋อ
อะไรก็ขู่พี่โชคนะเขาจะเป็นประมาณว่าถ้ามีขนมวางอยู่ก็จะกินอย่างเงี้ย
อ่าเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวข้างหน้าเนี่ยแล้ว
โอ้ไกลเหมือนกันนะพ่อเนี่ย
ไม่ไกลแล้วก็อยู่บ้านเรา
เสียเวลา เสียเวลาพ่อเนี่ย
ไปรษณีย์ก็อยู่ตรงนี้ ไม่เสียหรอกไปกินข้าวเที่ยงด้วยกัน เดี๋ยวซ้าย
คือเด็กๆอะตอนตอนกำลังโตมาหน่อย ขวบสองขวบน่ะโชคมันชอบขู่น้องเวลาเล่นกันอะชอบฮือฮือใส่น้อง พอนี่สักพักพอเล่นกันน้องมันก็จะงับน้องจริงๆไงเหมือนมันรำคาญอะ
เออ
ไอ้น้องก็จะเล่น
นะตรงน้องเสื้อเหลืองเข้าไปกินกันนั่นน่ะเราก็หาที่จอด แถวๆเนี้ย
แล้วพอ
ใกล้ข้างหน้า
พอลีโอมันโตมันก็เริ่มมันก็เริ่มไม่เอาแล้วมันสู้
ท้ายรถกระบะนั่นก็ได้
สู้ไง
เออเนี่ยท้ายรถกระบะ
ก็เลย ไหนร้านไหนนี่ อ๋อนู่น
เนี่ยชาบูอินดี้
อืม แล้วจะไปรักษาตอนไหนก่อน
เออ
พาแม่ไป
อ๋อ
พาแม่ไปตอนไหน
ฮะ
พาแม่ไปที่ตอนไหน่
เอ อสิ้นปีครับ
ต้องผ่าเหรอ
ผ่าครับเป็นลำไส้
ไม่ใช่
เอาแม่ไปกันก่อนเลยเดี๋ยวผมพาลำไส้เออ พาเดินก่อน
นั่นแหละเป็นกรรมของคนเลี้ยงหมา
มาเร็วไปมาเร็ว
ยังไงก็ยังไงก็ต้องพาเดินอย่างนี้แหละ
ได้ครับ
ไม่ว่าชีวิตมัน
สี่ครับ ลำไส้มาเร็ว
ไปไปไหนมาไหนก็ต้อง
มาเร็ว
ห่วงแต่หมากดขี้กดเยี่ยวกลางทาง
ใช่ครับ
นะลูกโอ้ยไส้กลัวเหรอลูก ยังไงอยู่เหรอ โอ้โห ก็ปิดไปแล้ว ก็ปิดไปแล้วแม่ แม่คุยซะ
ไปอึก่อนเร็ว
แม่ก็คุยที่เรานี่แหละไม่ว่าที่เรา ได้เลยกับลูก ไหนล่ะไหน
ได้ไงครับ
นี่เหรอ
ครับเดินเข้าไปเลยครับ
เขามีทั้งวันเลยเหรอ
ฮะ
เขามีทั้งวันเลย
มีทั้งวันเลยครับ
โหหน้าแม่มันยัง ไปลูกไป
มาเร็วหนูอึเร็วเร็ว <laughs> โอ้ย เอาคอย เออเออเร็ว เออ เออเลย รู้เรื่อง แม่บอกแล้วหมามันตดมันจะขี้ ไม่ไม่ ไม่ โอเครู้เรื่อง มาเนาะ อ่ะอือแล้วก็มา โอ้ยพ่อก็มาทั้งชุดนอนเนี่ยแหละเห็นไหมเนี่ยพ่อมาทั้งชุดนอนเลยเนี่ย <laughs> ชุดที่โดนชุดที่โดดน้ำไปอะแห้งนะตอนเนี้ย <laughs> ชุดที่โดดน้ำมาเช้าเนี่ย นี่ เลี้ยงส่งลากไส้อะ <laughs> เอ๊ะ มา นี่ ฝากไว้ตรงนี้แป๊บนะครับ เออคนนี้เหรอ ตัดวะ นี่ดีกว่ามันดีกว่า นี่หรอ ปล่อย ไม่นั่งลงนั่งลง นั่ง ปล่อยปล่อยไม่นั่งปล่อย ปล่อย ไม่นั่ง นั่ง ปล่อย ขออยู่นี่นะ โอเคครับแค่นี้ก่อนแล้วกันครับ ได้ดมตดลากไส้สั่งลาครับ